ไรเดียงสาบริสุทธิ์ innocent, innocent. แมลงแมลงใสสอดแทรก insert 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 ภายใน inside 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 ยืนยันยืนกราน Ins ist, insist insist <Ins> ติดตั้งสถาปนา install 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 กรณีตัวอย่างความเร็ด่วด instance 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 แทนที่ instead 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 แทนที่จะ instead of instead of instead of จัดตั้งขึ้น สถาบัน institute, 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 สถาบัน institution, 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 การสั่งสอน instruction, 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 เครื่องมือเครื่องดนตรี instrument, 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 ดูถูก insult, insult <Ins> การประกันประกัน insurance i <Insurance>. n s u r ิ n c e insurance สติปัญญาความเฉลียวฉลาด i n t e l l i g e มีสต n t e ิ l i g ปัญญาฉลาดมีไหว c e ัยมีสติปัญญาฉลาดมีไหวพริบดี intelligent i n t e l l i g e n ั intelligent Intell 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 ตั้งใจ intend intend i n t พริ Int end. Int end. Int end. ซึ่งมีเจตนามุ่งหมายไว้ Int intended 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 ความตั้งใจ Int ention, intention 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 ความสนใจดอกเบี้ย Inter est, interest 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 ที่สนใจ Inter ested, interested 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 น่าสนใจ interesting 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 ภายในลักษณะการตกแต่งภายใน interior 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 ภายในซึ่งมีอยู่ภายใน internal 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 ระหว่างประเทศ international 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 เครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมโยงทั่วโลก Internet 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 แปลแปลความ Inter pret, Interpret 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 การแปลการแปลความการเป็นล่าม Inter ation, Interpretation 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 ขัดจังหวะ Inter rupt, Interrupt Interrupt <Inter> การขัดจังหวะการหยุดชะงัก interruption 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 ช่วงระหว่างหยุดพักเป็นช่วงๆ interval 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 การสัมภาษณ์ interview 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 เข้าไปไปยัง into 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 แนะนำ introduce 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 การแนะนำ introduction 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 ประดิษฐ์ invent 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 การประดิษฐ์ invention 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 ลงทุน invest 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 สำรวจ สืบสวนไตส่สวนสอบสวน Investig ate, Investigate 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 การสืบสวนการไตส่สวนการสอบสวน Invest igation, Investigation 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 การลงทุน Investment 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 การเชิญ Inv Invitation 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 เชิญ invite <Turn. S 1> Inv invite invite เกี่ยวพันทำให้ผัวพัน involved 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 การเกี่ยวข้องการเกี่ยวโยงความสัมพันธ์ในด้านชู้สาว involvement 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 รีดผ้า iron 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 รบกวนทำให้ระคายเคือง i โกรธเคืองกรเกอะ i s l a n อ i ล l a n d อ Island, Island. Island.